เอาละครับวันนี้ จานโต้นะครับ จะมาทำคลิป Q&A EP 1 อาจารย์ เป็นคลิป Q&A EP แรกนะครับ คำถามก็เอามาจาก ในไลน์ของผมนะครับ ไลน์เพื่อนไลน์กลุ่ม นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนถามมา แต่ถ้าเกิดอยากให้ ใครนะครับ ไม่ใช่อยากให้ใคร อยากให้ผมทำ EP ที่2นะครับ ก็คอมเมนต์มาในใต้ล่างคลิปนี้นะครับ แล้วคำถามก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ทุกคนนะครับ ต้องมาดูคลิปนี้นะครับ คนติดตามทั้ง 25 คนทั้งหลายนะครับ มาดูเลยนะครับ แล้วคอมเมนต์คำถาม มาเลยนะครับ เรามาเริ่มคำถามแรกกันเลย รอแป๊บ จานโต้มีสติกเกอร์ลายแล้วนะครับ ใครอยากได้นะครับ ซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ คำเดี๋ยวนะ นี่ คำถามฉบับมั่วๆ คำถามที่1ถ้าต้องใส่
เสื้อตัวเดียวสีเดียวทั้งปี จะใส่สีอะไร แล้วก็ จะ อะไรวะไม่ออก แล้วก็เพราะอะไรใส่เสื้อตัวเดียวสีเดียวถ้ามีเสื้อตัวเดียวสีเดียวให้เลือก ในหนึ่งปีจะ เลือกสีอะไร
ผมจะเลือกสี น้ำเงินละกัน ตอนแรกผมว่าจะเลือกสีฟ้านะ แต่ สีน้ำเงินเพราะ
เวลามันเลอะอะไรมันสีน้ำเงินมันจะเป็นแบบเข้มเวลามันเลอะปุ๊บ มันก็จะแบบมองเห็นได้ยากแล้วพอซักอะบางคราบบางอันมันก็จะออกยากถ้าเป็นเสื้อสีขาวคราบบางอันก็ไม่ออกเลยแต่สีน้ำเงินเข้มเนี่ยถ้ามันไม่ออกก็พอมีสีน้ำเงินคอยแบบ คอยพรางได้ พรางคราบเยอะนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินก็สบายตาแค่นี้
คำถามต่อไป เพลงที่ฟังบ่อยที่สุดช่วงนี้ เพลงอะไรหรอ มันก็มีหลายเพลงนะ ก็ไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ ปากเปรี้ยว แป๊บนึงนะ จำชื่อเพลงไม่ได้เป็นเพลงอังกฤษอะ เดี๋ยวจะดูก่อน
ไม่รู้นะ ทำเป็นเพลงผิดอ่ะไม่ออกชื่อเพลงขึ้นมาตรงนี้เลย
ปุ๊บ โอเคคำถามต่อไป รูปภาพนี่ คำถามต่อไปขอเลือกก่อน วอลเปเปอร์โทรศัพท์ เฮ้อเอายากอีกแล้ว วอลเปเปอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้ ปุ๊บ ต่อไป ชอบสีอะไร ชอบสีน้ำเงินนะครับ แบบไม่ใช่น้ำเงินเข้มมาก น้ำเงินฟ้าๆน้ำเงินอ่อน อยากทำอาชีพอะไรตอนโต ตอนโตผมอยากทำเป็นเชฟนะครับ เป็นเชฟแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วย ยูทูบเบอร์ยาวๆไปจ้า ต่อไป กรุ๊ปเลือดอะไร ผมกรุ๊ปเลือดโอนะครับ หรือเปล่า น่าจะใช่ ปุ๊บ ว่างๆชอบทำอะไร ว่างๆก็ดู YouTube ดูโทรศัพท์ อะไรพวกนี้ ต้องทำแบบจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเร็วๆนะ ทำอาหารเป็นไหม ก็ ทำเป็นนะครับ แต่ติดแค่อย่างเดียวก็คือ ไม่มั่นใจในการจุดแก๊สนะครับ เปิดแก๊สจุดปักปูม ไฟไหม้บาน ครับทำไข่เจียวได้ตีไข่เอาทอดปลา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 นะครับ จบ เดี๋ยว ไม่ต้อง ไม่มีอะไรครับ แค่นี้ครับ ต่อไป เลี้ยงสัตว์ไหม ไม่ได้เลี้ยงนะครับ แต่ก็อยากเลี้ยงแหละ เลี้ยงหมา เลี้ยงหมาแบบพันธุ์แบบตัวใหญ่ๆ ใหญ่เท่าบ้าน เล่น TikTok ไหม ก็ลบไปแล้วพื้นที่เต็ม ก็อยากเล่นอยู่นะ นิสัยแปลกๆของตัวเอง
นิสัยแปลกๆนิสัยแปลกๆ ก็น่าจะเป็นตอนเล่นเกมแล้วตกใจอะแล้วมันจะพูดอะไรแปลกๆ
มา คลิปที่แล้วอะที่แบบตกใจก็ตกใจเดี๋ยวนี่แหละนิสัยแปลกๆคำพูดติดปาก พูดติดปากคือ เย้ย นี่นะครับคำพูดติดปาก ขโมยไปจากพี่ไอ้บาร์บี้ ช่างเปิด ไปเยอะเยอะ ก็แต่งตัวแนวไหน ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นใส่ เสื้อยืดกางเกงขาสั้น ชอบใส่อย่างนี้มันสบายดี ตัวละครที่ประทับใจ ตัวละครในไหนอะ ไม่รู้สิ ข้ามไปก่อน ปิ้ง อยากเที่ยวที่ไหน
อยากเที่ยวที่ไหนหรอ มันแบบ ก็ น่าจะเป็น
ที่ญี่ปุ่นมั้ง น่าจะญี่ปุ่นนั่นแหละ ชื่อน่าจะดีใช่เลยแหละญี่ปุ่น เกิดที่จังหวัดอะไรเกิดที่กรุงเทพนะครับเป็นคนกรุงเทพ ชอบวิชาอะไร ชอบวิชาเลข ชอบวิชาเลขแต่บอกเลขไม่เป็นดิแคป ก็ อยาก เรียนประเทศอะไรอยากเรียนต่อประเทศอะไรหรอ ประเทศเดิมไหมครับประเทศไทย ผมว่าจะเรียนโรงเรียนเดิมจนถึงม.6 เลย อยู่ยาวๆไปนะครับขี้เกียจสอบเข้า ตึง ชอบดื่มอะไร ชอบดื่มอะไร ถ้าเป็นพวกน้ำหวานก็โอวัลติน เย็น บางทีจะเป็นโอวัลตินเย็นบางทีก็เป็นชาไทยนะครับ แล้วก็ หมดแล้วเหรอ หมดเพียงแค่นี้เองเหรอ ง่ายแฮะ จบไปเพียงเท่านี้กับการทายคำถาม Q&A นะครับกับเพื่อนๆใน LINE ใครอยากให้ทำ EP 2 นะครับก็คอมเมนต์มาได้ในใต้คลิปนี้ถ้าคอมเมนต์เกิน2คน คอมเมนต์เกิน2คนนะ ผมจะทำ EP 2 แล้วก็จะถามอะไรก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้หรือจะส่งคำถามมาคอมเมนต์มาเลย ส่งคำถามมานะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ จานโต้โมจัด จานโต้มีสติกเกอร์ลายแล้วนะครับใครอยากได้นะครับซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
กดเลยกดเลยกดเลยกดด้วย
กด sub ด้วยนะ